22 กรกฎาคม 2568 หน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยกองร้อยทหารราบที่ 421 ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่รับผิดชอบ บริเวณบ้านวาเล่เหนือ ตรวจพบชายชาวจีน 4 คนกำลังเดินอยู่ในเส้นทางตามภูมิประเทศ มุ่งหน้าไปยังฝั่งประเทศเมียนมาจากการตรวจสอบหนังสือเดินทางไม่มีตราประทับขออนุญาตเข้าราชอาณาจักรไทย โดยบุคคลสัญชาติจีนทั้ง 4 รายให้การรับสารภาพผ่านล่ามว่า ได้เดินทางมาจากเมืองกุ้ยโจวผ่านมณฑลยูนนาน เดินทางมายังประเทศลาว และลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทย หลังจากนั้นได้เดินทางด้วยรถยนต์จนมาถึงอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากโดยทั้ง 4 รายแจ้งว่าได้ใช้เส้นทางตามภูมิประเทศที่เป็นภูเขา และมีการเปลี่ยนรถยนต์หลายครั้ง รวมถึงมีการเปลี่ยนไปนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และบางครั้งก็เดินด้วยเท้าข้ามลำห้วย คาดว่าบุคคลทั้ง 4 รายน่าจะเดินทางมาเพื่อลักลอบข้ามไปทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งประเทศเมียนมา ในพื้นที่ของกองกำลัง DKBA ด้านตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก หน่วยจึงได้ร่วมกันควบคุมตัวส่งให้กับเจ้าที่ตำรวจสภ.พบพระดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป